สวัสดีครับ ชมรมคนมีบุญทุกท่าน วันนี้กับผมมีเรื่องที่จะเสนอเกี่ยวกับการก่อสร้างมณฑปกลางน้ำ เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุวัดบ้านประตูชัย ซึ่งขณะนี้การดำเนินการก่อสร้าง ได้เสร็จไปบางส่วนแล้ว แต่ยังขาดทุนทรัพย์ในการก่อสร้างอยู่อีกจำนวน มากพอสมควร จึงขอบอกบุญมายังชมรมคนมีบุญทุกท่าน ได้ให้การสนับสนุน มา สะสมบุญร่วมกันในการก่อสร้างครั้งนี้ด้วยครับผม
ครับถ้าเผื่อท่านอื่นๆล่ะนอกเหนือจากชมรมคนมีบุญแล้วคนอื่นก็สามารถมาได้ใช่ไหม
สามารถมาได้ทุกท่านนะครับ
<laughs> มาได้ที่ไหนล่ะพ่ออยู่ตรงไหนล่ะ
ที่วัดบ้านประตูชัยตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับจะมาทำบุญจะเป็นเจ้าภาพอะไรยังไงได้บ้างครับ
จะมาทำบุญร่วมเป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างเป็นส่วนก็ได้เช่น
อืม
เสา ราคาต้นละ 30,000 บาท
ครับ
บานประตูบานละ 35,000 บาท หน้าต่างชุดละ 30,000 บาท ซุ้มหน้าต่าง ชุดละ 50,000 บาท พญานาค ทางเข้า มณฑป ทั้งสี่ด้าน ราคาตนละ 50,000 บาท
ครับ
ช่อฟ้า ชุดละ ช่อฟ้ารองนะครับช่อฟ้าเอกมีคนจองเรียบร้อยแล้ว ส่วนช่อฟ้ารอง ชุดละ 10,000 บาท หน้าบัน มณฑปทั้งสี่ด้าน ชุดละ 200,000 บาท ท่านใดมีความประสงค์จะร่วมเป็นเจ้าภาพในการก่อสร้าง เฉพาะส่วน ตามที่ได้กล่าวมาแล้วก็ขอเรียนเชิญ ที่ วัดบ้านประตูชัย ตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับคาดว่าจะแล้วเสร็จสักประมาณเมื่อไหร่ฮะคุณพ่อที่เตรียมเอาไว้นี่
ประมาณปี
กำหนดการ
59 ครับ
วันปี59กับปีหน้านี่ตัวนี้
ปีหน้า
ใกล้แล้วเนาะ
เสร็จแน่
ที่นี่ ถือโอกาสถามพ่อต่อแล้วกันเนาะเห็นมีข่าวเล่าลือว่าที่นี่มีสิ่งสำคัญที่ประดิษฐานณวัดแห่งนี้คืออะไรพ่อ
สิ่งสำคัญที่ประดิษฐานที่วัดแห่งนี้อย่างหนึ่งก็คือ
ครับ
สิมเก่านะครับซึ่งเป็นโบราณสถานที่
ครับ
กรมศิลปากรได้ขึ้น เป็นโบราณวัตถุเป็นโบราณสถานเรียบร้อยแล้ว ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2545 สิมเป็นลักษณะเป็นสิมทึบ ที่เป็นศิลปกรรมของพื้นถิ่นชาวอีสานผสมกับศิลปะลาว มุงด้วยสังกะสี ด้านหน้าจะเป็นรูปเกี่ยวกับ พระมาลัย เสด็จขึ้นไปไหว้พระธาตุจุฬามณี ส่วนด้านข้างรอบจะเป็น วรรณคดี เรื่องสังสินชัย ส่วนด้านในก็จะเป็นภาพเกี่ยวกับพุทธประวัติ ซึ่งเป็นภาพสีเขียนที่มีคุณค่า ที่สมควรจะรักษาไว้ชั่วลูกชั่วหลานให้ได้เป็นที่ สักการะด้านในก็จะเป็นพระพุทธรูป แบบลาวนะครับเป็นพระประธาน ก่อสร้างมาแล้วประมาณ200กว่าปี นะครับ
อืม
จะก่อสร้างปีใดไม่ปรากฏหลักฐานแน่ชัด
อืม
มีแต่เพียง หลักฐานที่ ทำให้ทราบว่า มีการบูรณะ ปฏิสังขรณ์ ในปีพ.ศ. 2461 ก็แสดงว่าสร้างก่อนหน้านั้นหลายสิบปี นะครับ
อืม
จากหลักฐานที่ กรมศิลปากรได้มาบูรณะ เวลาขุดลงไปแล้วจะมีฐานรากที่แสดงให้เห็นว่า มีสิมเดิมอยู่ก่อนแล้ว
อืม
แล้วก็ถูกไฟไหม้ไป จึงได้สร้างสิมหลังนี้ขึ้นมาแทนเป็นการบูรณะ ในปี 2461 นั่นแหละ
อืมแล้วทีนี้ความเชื่อของชาวบ้านพูดถึงสิมตรงนี้เนี่ยจะมีความเชื่อว่ายังไง
เชื่อว่ามีความศักดิ์สิทธิ์พอสมควร สมัยก่อนมีการเล่าขานกันว่า เคยมีคนมา ลอบขุด ข้างสิมน่ะจะไปหาของดี
อืม
ปรากฏว่า ไม่สามารถเข้าไปได้ต้อง ว่ายบก คือลอยบก ก็แสดงว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองรักษาอยู่
อืมนิดหนึ่งเมื่อสักครู่ผมไปดูมาบ้างแล้วพ่อ เห็นคุณแม่ทั้งหลายท่านเขาบอกว่าผมบอกว่าแม่พาผมขึ้นไปกราบพระพุทธรูปในโบสถ์ในสิมหน่อยเขาบอกว้ายไปบ่ได้ตุกละ หมายความว่าเพิ่นห้ามบอก
ไม่ห้ามนะครับ
ผู้หญิงขึ้นมาได้
ผู้หญิงขึ้นไม่ได้ใช่ไหม
ขึ้นไม่ได้
แต่ผู้ชายเนี่ยผม
แต่ผู้ชายขึ้นได้
ขึ้นได้อยู่แต่ทำไมผู้หญิงเขาขึ้นไม่ได้พ่อเพราะว่าอะไร
มันก็เป็นความเชื่อครับจริงๆแล้วผู้หญิงผู้ชายก็ขึ้นได้แหละสถานที่
มีความเชื่อ ขึ้นได้หมด
โอ
ศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้ลายก็ขึ้นได้ทั้งนั้นแหละแต่เราไป ที่มีความนอบน้อมเราไปไม่ไปล่วงเกินอะไรทำนองนี้
โอ
มันก็สามารถไป้ได้ทุกที่ แม้แต่วัดพระแก้วนี่ก็ยังไปได้นะครับ
โอ
มันจะไป้เลือกผู้หญิงผู้ชายไม่ได้แต่ก็
ครับพ่อ
แสดงความเคารพเป็นต้นว่าต้องถอดรองเท้าอะไรทำนองนี้
อืม ครับครับ
นะครับแสดงความเคารพต่อสถานที่
อืม ครับ เอาละนิดนึงเมื่อกี้นี่มีอยู่ที่นี่หลายคนมีใครบ้างพ่อแนะนำนิดนึงจะได้รู้ว่ามีใครบ้างกำลังออกทีวีอยู่เดี๋ยวรู้มีใครบ้างเนี่ยพ่อมีใครบ้างเนี่ย
อันนี้พระคุณเจ้าที่ยืนอยู่ด้านหน้านี่ก็คือหลวงตาบุญจิรธรรมโม เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านประตูชัย
ครับ
ด้านขวามือ ก็เป็นคุณพ่อบุญร่วม
สวัสดีพ่อ
สัตนาโค
โอ้สวัสดีคร
เป็น
ับ
ไวยาวัจกรของวัด ด้านข้างผมนี่คนหนึ่งก็คือคุณพ่อสำลี สัตนาโค
ครับ
ก็เป็นกำลังสำคัญในการ ดูแลในการ ก่อสร้างทั้งหลายทั้งปวงนั่นแหละที่มีอยู่
ครับ
ด้านนี้ก็มีผู้ช่วยสุวัฒน์
คนไหนแล้วฮะ
สุมมาศ
อ๋อมือกล้องผมตัวนี้
ทางนี้นะครับ อีกคนหนึ่งก็คือพ่อจำนง
โอ้สวัสดีพ่อโอ
สัตนาโคก็เป็น
้
คณะกรรมการของวัดด้านหลังก็เป็นคุณ พ่อสิทธิพร
โอ
น้อยวิมล
้ ครับ
นะครับคุณด้านหลังก็เป็นผู้ใหญ่ เดชพิชัย สินทแสน
ครับท้ายที่สุด
เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่ 7
ครับท้ายที่สุดให้พ่อเชิญอีกสักครั้งหนึ่งครับเชิญพี่น้องที่ชมบรรยากาศอยู่ในขณะนี้
ครับในท้ายที่สุดนี้ ก็ขอเรียนเชิญผู้ ใจบุญทั้งหลายได้มาร่วมกันในการเป็นเจ้าภาพร่วมก่อสร้างมณฑปกลางน้ำ เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ วัดบ้านประตูชัย ตำบลนิเวศอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด จะเป็นเจ้าภาพในการก่อสร้างเฉพาะส่วน ก็ได้ หรือจะเป็นเจ้าภาพรวม ไม่ว่าส่วนใดส่วนหนึ่งก็ทำทุกส่วน ก็ไม่เป็นไรนะครับตามกำลังศรัทธาเป็นการ สะสมบุญร่วมกับชาวบ้านประตูชัย ที่ ร่วมกันก่อสร้างในครั้งนี้ ขอบคุณทุกท่านครับ
ครับผมขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ